ก่อนดูคุยแซ่บโชว์ต้องทำไงคะ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งและอย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะครับผม
Subscribe พี่แหมจัดเลยค่ะ
ประมาณนั้น มาแขกรับเชิญของเราคนต่อไปคุณผู้ชมครับ บอกนะครับผู้ชายคนนี้ไม่น่าเชื่อ 60มาแต่ทุกคนที่นี่ต้องเรียกว่าพี่ เป็นนักแสดงมากฝีมือเจ้าบทบาทครับจัดเต็มทุกอารมณ์ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผิวหน้าแกนะ น่าอิจฉามากอ่ะเอางี้เดี๋ยวไปถามเจ้าตัวดีกว่าว่าทำยังไงในอายุเท่านี้ถึงดูดีได้ขนาดนี้
จริง
พี่หมูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่กี้สวัสดีครับ
หล่อจังเลยอ่ะ
พี่หมูครับไปทำไปทำมาพี่หมูจะอายุน้อยกว่าผมแล้วนะครับ
ครับ
พี่หมู
<laughs> ก็ต้องบอกว่าที่มีชีวิตมาอยู่ได้จนถึงประมาณนี้นะครับ ทั้งดูแลเรื่องงาน แล้วก็ดูแลทั้งอายุมาจนถึงอายุ 67 ปี ปีนี้แล้ว
โอ้โห
67 ครับคุณผู้ชมนะครับ ก็เพราะว่าเรียงลำดับความสำคัญนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเป็นแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวก็คงจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าตอนนี้ใครทำอะไรอยู่เนี่ยขอให้หยุดก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งใจฟัง เพราะว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์
ค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาด ก็จะเล่าเรื่องต่อนะครับ
เอาหมูไล่ผมฟังผมอยากรู้จะเรียนรู้ไปด้วยกัน
เรียงลำดับความสำคัญก็คือว่าเราให้ความบางคนก็อยากทำงานหาเงินนะครับ แต่ทั้งหมดแล้วทั้งปวงเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะสุขภาพหาเงินได้ตลอดเลยนะครับสำคัญที่สุดเลย
ปีนี้เท่าไหร่แล้วนะฮะ
67 ฮะ
ว้าว
โอ้แต่หล่อมากดูไม่67เลยอ่ะ
จริง
ครับ 67 แต่ว่าการที่หันมาใส่ใจดูแลตัวเองได้อย่างทันเวลามันก็เลยช่วยได้ เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้นะครับ ผิวหน้าหมูเนี่ยก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ เคยโทรมโทรมยังไง เอ้าลองไปดูภาพนี้กัน เห็นไหมครับ
ว้าย อันนี้คือ
วายเลยเป็กกี้บอกวายเลย
ต้องขอประทานอภัยแต่ต้องพูดตามตรงอันนี้คือคุณลุงเลยนะรูปเมื่อกี้
ไม่ใช่อันนี้น่าจะรูปผิดนี่น่าจะชาวสวน
ใช่ ชาวสวนเลย
นะครับผม
นะครับ คือผิวแห้งด้วยนะครับ หน้าโทรมผิวหยาบกร้านนะครับริ้วรอยหน้าผากเห็นไหมครับ แล้วก็ใต้ตาเห็นไหมครับ หางตาแบบเป็นเส้นเป็นริ้วตีนกามาเต็มเลย อย่างร่องแก้มเนี่ยก็เรียกว่าลากยาวจรดมาถึงคางเลย ริ้วรอยมาแบบนี้ยับย่นแก่หน้าพังยับเนี่ยในแง่ของบุคลิกแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าหมดสง่าราศี
จริง
อย่างเป็กกี้นะ
ค่ะ
30 ต้นๆแบบนี้ PK 30 ต้นๆแบบนี้
โอ้โห
ค่ะโอ้ย
หรือคุณผู้ชม
รักเอาหมูตรงนี้แหละ
40 50 บวกๆนะคุณผู้ชมยังไงก็ตามที่ 40 50 ยังไงก็ต้องมีปัญหาแบบนี้คำถามคือเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้เหรอครับ ก็ลูกจุดเปลี่ยนของผมเนี่ยลูกสาวภรรยานะครับเป็นลูกค้าและใช้เซรั่มตัวนี้อยู่บอกพ่อต้องลองใช้นะครับลูกเชียร์เมียสั่งมานะครับก็ต้องลองละช่วงแรกที่ใช้นะครับ ก็เลยลองเลย ก็รู้สึกได้เลยครับว่าหน้าเนี่ยมันนุ่ม แล้วก็มีความชุ่มชื้นนะครับ ขอบอกได้เลยว่านี่คือจุดเด่นของเซรั่ม Trylagina นะครับ ก็เลยติดใจประทับใจนะครับ ก็เลยใช้ไปสักระยะหนึ่ง ทีนี้ผลลัพธ์เนี่ยตอบสนองต่อผิวหน้าเนี่ยดีมากๆเลยครับ ริ้วรอยที่เคยมีเหมือนอย่างในรูปเมื่อสักครู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าผาก ตีนกา ใต้ตา ร่องแก้มที่เคยมีปัญหาเนี่ยเขาค่อยๆแลดูเบา ค่อยๆแลดูจางลงนะครับ
อืม
แอบมีสว่างสว่างออกมาด้วยนะครับ ถ้ากล้องเนี่ยเข้ามาใกล้ๆก็จะเห็นว่านี่คือผิวหน้าของอาหมูซึ่งอายุ 67 ป
สุด
ไม่น่า
ี
ยอด
เชื่อเลยหล่อมาก
แล้วได้มาขนาดนี้ก็ต้องขอบอกว่า Trylagina ดูแลผิวหน้าอาหมูพอใจมากเลยครับ และคุณผู้ชมก็สามารถมีผิวหน้าแบบนี้ได้ใส่ใจยังทันนะครับ
อืม
แล้วตอนนี้ใครดูอยู่เนี่ยต้องบอกว่าโชคดีมากครับ เพราะคุณผู้ชมจะเจอกับเซอร์ไพรส์ใหญ่จาก Trylagina เตรียมโทรศัพท์ครับ และเตรียมกด 1577 เอาไว้เลย เพราะว่าโปรวันนี้เป็นโปรที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน จะเปิดตัวที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียว ส่วนเรื่องเงินนะครับยังไม่ต้องพูดถึงเลย เพียงแค่โทรมาจองให้ทันในคุยแซบโชว์เท่านั้นนะครับ พลาดวันนี้เนี่ย อาจจะไม่มีแล้วนะครับ เตือนไปแล้วนะครับ รีบโทรมาที่ 1577 หรือและแอด Trylagina นะครับ โทรมาตอนนี้ในรายการคุยแซบโชว์เท่านั้นนะครับ คุณผู้ชม วันนี้คุณผู้ชมได้ Trylagina นะครับ1กระปุกใหญ่แถม 1 กระปุกใหญ่นะครับ และก็ได้พกพานะครับ แล้วก็ยังได้นี่เจลอาบน้ำตัวใหม่ล่าสุด
ว้าว
เปิดตัวที่นี่ที่แรกที่เดียวทั้งหมด 5 ชิ้น 2,990 บาทครับ เอาไปเลย
เย้
อาหมู พี่หมู
จ๋า
เรียกพี่หมูดีกว่าเป๊กขออภัยวันนี้ไหนๆก็เปิดตัวครั้งแรกนะคุณผู้ชมสำหรับนี่ค่ะเจ้าเจลอาบน้ำนี่นะ
จ้ะ
แต่ว่าเป๊กขอหน่อยเพราะว่าเป๊กก็เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของ Trylagina แล้วใช้แล้วรู้แล้วว่าของเขาดีจริง วันนี้เป๊กขออนุญาตเพิ่มแบบนี้อ่ะขอนะอาหมู ขอเพิ่มเจ้าตัวนี้แบบขนาดพกพาอีกหนึ่งขออุ๊ยเดี๋ยวนะขอแปะให้อย่างนี้นี่ให้แบบตูมไปเลยฉลองฉากใหม่ของคุยแซ่บด้วย
นะ นี่
แล้วก็ฉลองกันแบบนี้เลยให้แบบแน่นๆตรงนี้เลยค่ะ
อ้าวคุณผู้ชม เราสองคนมาเจอกันในรายการเดียวกันคุณผู้ชมโทรมาเลยนะครับที่
ค่ะ
1577 หรือและแอต Trylagina นะครับโทรมาตอนนี้นะครับในรายการนี้เท่านั้นนะครับ ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับเท่ากับว่าวันนี้ได้เซรั่ม Trylagina 2 กระปุกใหญ่นะครับและพกพาเพิ่มมาเป็น 3 แล้วนะครับแล้วเจลอาบน้ำตัวใหม่ล่าสุดทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับซื้อ 1 แถม 5 ปกติเกือบหมื่นนะครับราคาเต็มเกือบหมื่นครับแต่วันนี้จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใช้ได้นานๆเลย 3 เดือนเช้า 15 บาทเย็น 15 บาทถูกมากเลยครับแค่เซรั่มล้วนๆเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถือว่าเป็นโปรชุดใหญ่แล้วนะครับทั้งหมด 5 ชิ้นเนี่ยขาประจำจะรู้กันดีว่าต้องรีบจองแต่ว่าวันนี้นะครับไม่ได้นะครับได้เจลอาบน้ำนะครับได้เจลอาบน้ำเพิ่มอีก 1 ขวดปกติ 1,000 บาทแล้วนะครับสำหรับเจลอาบน้ำแถมให้เลยฟรีๆครับแค่ของแถมทั้งหมดนี้ก็เกือบ 7,000 แล้ว โปรชุดใหญ่แบบนี้คุณจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเอง รีบโทรมาที่ 1577 จองสิทธิ์ให้ทันก่อนนะครับ คุณผู้ชมโทรมาที่ 1577 หรือและแอต Trylagina นะครับ ย้ำว่าโทรมาตอนนี้ในรายการนี้เท่านั้นนะครับ ได้เซรั่ม Trylagina 2 กระปุกใหญ่ ได้พกพา 3 นะครับ แล้วได้เจลอาบน้ำตัวใหม่ล่าสุดทั้งหมด 6 ชิ้น ทั้งหมดซื้อ 1 แถม 5 เกือบหมื่นจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองครับ
เจลอาบน้ำนี่ยังไม่เคยให้ยังไม่เคยมีนะนี่ครั้งแรกนะที่เราให้เจลอาบน้ำนะคะยังไม่เคยมีใครได้มาก่อนเฉพาะรายการคุยแซ่บโชว์เท่านั้นคุณผู้ชม
ครับใช่แล้วนี่ครับในภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีตัวพ่อตัวแม่พี่น้องในวงการทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับคุณใหม่เจริญปุระนะครับ ทุกคนเนี่ยนะครับใช้ Trylagina กันจริงนะครับถึงกล้าการันตีถึงผลลัพธ์และถ้าไม่ดีจริงนะครับ คิดง่ายๆครับ Trylagina เนี่ยอยู่มาถึง 15 ปีขายดีต่อเนื่องมา ครับอย่างอาหมูเนี่ยเวลาเจอเพื่อนๆในวงการนะครับเจอแฟนละครนะครับจะมีคนถามว่าใช้
ค่ะ
Trylagina จริงไหมก็ตอบตรงนี้ครับว่าใช้ดูแลผิวหน้ามา
ค่ะ
4 ปีแล้วครับหลายคนใช้ตามได้ผลลัพธ์ที่ดี วันนี้อยากให้คุณผู้ชมเปิดใจใช้ดู รีบโทรมาที่ 1577 หรือและแอต Trylagina นะครับคุณผู้ชมฟังนะครับวันนี้จะได้เซรั่ม Trylagina 2 กระปุกใหญ่ ได้พกพา 3เนี่ยคุณเป็กกี้เพิ่มมาให้อีก1 นะครับ
เพิ่มให้อีกหนึ่งอันค่ะ
แล้วก็ได้เจลอาบน้ำตัวใหม่ล่าสุดทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ ซื้อ 1 แถม 5 นะครับคุณผู้ชมซื้อ 1 แถม
เลิศ
5 ปกติราคาเต็มเกือบหมื่นนะครับแต่วันนี้จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับส่งฟรีรูดบัตรได้นะครับโทรไปจองไว้ก่อนก็ได้ครับพร้อมเมื่อไหร่นะครับค่อยจ่ายตอนนั้นของถึงมือค่อยจ่ายยังได้แล้วครับรีบกดมาเอาสิทธิ์ไว้ก่อนครับที่ 1577 นะครับ
อาหมูไปขออนุญาตได้ไหมไหนๆก็แถมมันอย่างแรกแล้วแบบว่าครั้งแรกด้วยนะไปขอดมหน่อยได้ไหมฮะเจลอาบน้ำเนี่ยซึ่งเรายังไม่เคยแจกที่ไหนมาก่อนนะแล้วอันนี้
ได้
ว้ายกลิ่นดีมากกลิ่นหวานเจี๊ยบเลยโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
เซรั่มเนี่ยตัวนี้ก็1,000
อ่ะ
บาทแล้วครับคุณผู้ชม1,000
ค่ะ
บาทนะครับคุณผู้ชมรีบโทรมาได้เลยนะครับที่
เนอะ
1577 หรือและแอต Trylagina นะครับย้ำนะครับโทรมาตอนนี้ในรายการนี้เท่านั้นนะครับวันนี้ได้เซรั่ม Trylagina 2 กระปุกใหญ่พกพา 3 เจลอาบน้ำตัวใหม่ล่าสุดกลิ่นหอมตัวนี้นะครับ 6 ชิ้น ซื้อ 1 แถม 5 ปกติเกือบหมื่นจ่าย 2990 เท่านั้นเองนะครับแค่ของแถมนี้ก็เกือบ 7,000 บาทนะครับโปรชุดใหญ่แบบนี้จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับรีบจองสิทธิ์ให้ทันนะครับย้ำว่าโทรมาในรายการนี้เท่านั้นนะครับที่ 1577 โทรมาเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะคุณผู้ชมเป๊กแถมตัวเล็กให้อีกหนึ่งนะเพราะฉะนั้นคุณจะได้แบบพกพาไป3นะอัดแน่นๆเลย2กระปุกใหญ่และเจลอาบน้ำตัวใหม่ล่าสุดที่พวกเราเพิ่งคลอดออกมานะคะแล้วแจกที่นี่เป็นที่แรกเฉพาะคุยแซ่บโชว์เท่านั้นโปรอาหมูทั้งหมดเนี่ยคุณจ่ายเพียง 2,990 บาทคุ้มมากๆแค่โทรที่ 1577 หรือว่า LINE @Trylagina หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอค่ะวันนี้ค่ะขอบคุณอาหมูด้วยขอบคุณ
อาหมูขอบคุณด้วย
ขอบคุณ
ค่
นะครับรีบโทร
ครับสวัส
ะ
157 หรือไลน์ Trylagina ด้วยกัน
ดีครับ
โปรดีมากอ่ะ
ละกันนะครับพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้าสนุกกันต่อกับมิกกับเฮงและบุรีครับผม
ค่ะ
ดูคุยแซบโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe
กดกระดิ่ง
ติ้งติ้ง
ติ้งตุ้งเอาอีกเอาฮาๆสักหนึ่งมุกก่อนไป
เฮ้ยพอแล้ว
รีมาเว
เฮ้ย
ล